สวัสดีครับวันนี้มีร้านบุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่างมาแนะนำราคาสุดคุ้มเริ่มต้นเพียง219 บาทเท่านั้นนะครับเราอยู่กันที่มูมมามสุกี้สาขาพัทยาครับถ้าใครอยู่บางแสนน่าจะรู้จักเลยละครับถือว่าเป็นร้านสุกี้เจ้าดังในบางแสนคนเต็มทุกวันต่อคิวกันแน่นร้านครับและเป็นสุกี้หม้อเดี่ยวเจ้าแรกในชลบุรีด้วยตอนนี้เขาเปิดสาขาใหม่ที่พัทยาพิกัดก็จะเข้าซอยพัทยา 53 นะครับร้านอยู่ใกล้เทสโก้โลตัสโกเฟรชมีที่จอดรถกว้างขวางบุฟเฟ่มี3ราคาครับเริ่มต้นที่219ก็จะมีหมูมีเนื้อมีซีฟู้ดราคานี้จะบวกเครื่องดื่ม refill อีก39 บาทนะครับขยับมาก็จะเป็นราคา319ก็จะเพิ่มเนื้อพรีเมียมเข้ามามีกุ้งแม่น้ำหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ราคานี้รวมเครื่องดื่ม refill แล้วแล้วก็ราคาแพงที่สุดที่นี่แค่429ครับก็จะจัดเต็มเนื้อพรีเมียมเลยมีทั้งเนื้อไทยและเนื้อออสเตรเลียมีลิ้นวัวมีเนื้อแกะนิวซีแลนด์ซีฟู้ดสดๆและฟรีชีสไม่อั้นครับและช่วงนี้เขามีโปรบะหมี่หยกเป็ดย่างไม่อั้นด้วยกินได้ทุกราคาเด็กส่วนสูงต่ำกว่า90เซนติเมตรทานฟรีครับ90เซนถึง120เซนคิดเป็นราคาเด็ก109บาทเป็นบุฟเฟ่ที่ไม่แพงแต่ของดีครับเราจะเลือกเป็นซุกี้หม้อเดี่ยวก็ได้หรือแบบหม้อรวมแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะมีหม้อซุกี้และเตาปิ้งย่างแบบ2 in 1 เลยน้ำซุปที่นี่ก็จะมีด้วยกันถึง6อย่างครับมีซุปใสซุปดำซุปเห็ดหอมซุปต้มยำซุปหม่าล่าและซุปทงคตสึครับเลือกที่ชอบได้เลยอ้อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าร้านนี้อิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะครับพวกวัตถุดิบต่างๆหมูเนื้อซีฟู้ดก็จะอยู่ในตู้เย็นตรงนี้เป็นโซนของทอดนะครับมีทั้งไก่ทอดไส้กรอกเฟรนช์ฟรายนักเก็ตมีอาหารพร้อมทานอย่างบะหมี่หยกสปาเกตตี้ขี้เมาข้าวผัดยำต่างๆและอีกมากมายตักไปก่อนนะครับแต่อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวมันจะตัดกำลังบางคนนี่หิวแล้ววู่วามสรุปคืออิ่มก่อนนะครับมีซาลาเปาด้วยลูกเล็กๆพอดีคำมีทั้งไส้หมูและไส้ครีมที่โต๊ะของเราก็พร้อมแล้วครับโอ้โหเต็มโต๊ะเหมือนเดิมนี่คือบะหมี่หยกเป็ดย่างครับน่ากินมากเสิร์ฟไม่อั้นเลยบะหมี่หยกที่นี่เขาจะคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวหอมๆกินกับเป็ดย่างชิ้นใหญ่อร่อยมากครับเป็ดเนื้อแน่นเต็มคำอร่อยไม่แพ้ร้านดังแน่นอนใครที่ชอบกินเป็ดย่างมาเลยครับคุ้มสุดๆแล้วดูนี่ครับกุ้งแม่น้ำครับโอ้โหกุ้งสดและตัวใหญ่มากนะสำหรับลายบุฟเฟ่ราคาประมาณนี้นะครับเตาย่างพร้อมแล้วนะครับเทกุ้งลงไปเลยกุ้งสดน้ำจิ้มแซ่บมากเอาจริงๆแค่มากินเป็ดย่างกับกุ้งย่างก็คุ้มแล้วนะครับน้ำจิ้มที่นี่มีเยอะครับมีทั้งน้ำจิ้มงาน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มหม่าล่าและที่เด็ดเลยคือน้ำจิ้มมูมามครับจะมี3รสคือเปรี้ยวหวานเผ็ดจิ้มอะไรก็อร่อยมาดูเนื้อพรีเมียมกันบ้างนะครับวันนี้เรากินในราคา429ก็จะได้เนื้อทุกตัวในร้านเลยถาดนี้เป็นเนื้อใบพายออสเตรเลียครับเนื้อใบพายมันจะนุ่มมีเอ็นหนึบๆตรงกลางต่อมาเป็นเนื้อพิคันย่าออสเตรเลียครับตัวนี้จะเป็นส่วนที่เราชอบมากเนื่องจากมันจะมีความหอมและรสชาติที่เข้มข้นโดยเฉพาะส่วนมันนะครับเวลามาย่างโดนความร้อนจะอร่อยเป็นพิเศษต่อมานี่จะเป็นส่วนเนื้อสันนอกนะครับก็จะมีความนุ่มและติดมันเล็กน้อยจิ้มกับแจ่วสไตล์อีสานจะเข้ากันมากครับส่วนถาดนี้คือเนื้อสันในหรือ tenderloin นะครับสำหรับคนที่ชอบเนื้อนุ่มๆไม่ติดมันความนุ่มนี่คือนุ่มที่สุดในส่วนของเนื้อวัวแล้วนะครับแต่ผมชอบอันนี้ครับคือเสือร้องไห้เป็นเนื้อติดมันที่นิยมเอามาย่างมากที่สุดนะครับมันจะมีสัมผัสรสชาติของความเป็นเนื้อคือจะมี texture ให้เคี้ยวถูกใจสายเนื้อเลยนะครับอันนี้ส่วนนี้คือเนื้อโหนกครับจะเห็นได้ว่ามีลายไขมันแทรกชัดเจนเพราะฉะนั้นความนุ่มอร่อยไม่แพ้ส่วนไหนเลยเราอธิบายความแตกต่างของเนื้อแต่ละชนิดเพื่อให้รู้ว่าเนื้อเหมือนกันแต่ความอร่อยต่างกันนะครับร้านที่เขาใส่ใจก็จะมีเนื้อให้เลือกหลากหลายตามความต้องการของลูกค้า เนื้อแกะก็มีนะครับที่นี่กลิ่นไม่แรงแล้วก็จะนุ่มมากจิ้มกับน้ำจิ้มหม่าล่าอร่อยเลยครับวันนี้เราสั่งเป็นซุปหม่าล่าด้วยนะเพราะเห็นของกินที่กินกับหม่าล่าเยอะดีนะครับที่สำคัญเลยคือนี่ครับไส้เป็ดอันนี้สุดยอดกินกับซุปหม่าล่าอร่อยเข้ากันมากมีเส้นเล็กจีนเส้นมันม่วงนุ่มๆหนึบๆของโปรดเลยนะครับใครที่หิวช่วงไหนไม่ว่าจะสายบ่ายดึกเขาเปิดตั้งแต่ 11:30 นถึงตี 3นะครับมาพิสูจน์ความคุ้มความอร่อยกันได้ที่มูมมามสุกี้ทั้ง2สาขาทั้งสาขาบางแสนและสาขานี้ที่พัทยานะครับพิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวลงมาให้ในคอมเมนต์อีกทีนึงนะครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ